สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ส่องดอยหนอกออนทัวร์จะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยว กินก็ได้ขายก็ได้เจ้า ไอ้เปิ้นอยากจะได้เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้พอ เดี๋ยวเราไปพอกัน มาทำจะได้ผ่อง จะมาแจกสูตรให้ขนมจีนน้ำเงี้ยวให้ไปพอเคียงปรุงได้เลยเจ้า ส่วนผสมมีอย่างพ่องไปพอกันเลยเจ้า เจ้า อันนี้ก็หมู หมู หมูกระดูกหมู เอามาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็มีเลือดไก่ เอามาหั่นเป็นลูกเต๋า ตามใจชอบ อันนี้กำใหญ่ก็ได้ ถัดมาก็ขาดบ่ได้ก็ดอกงิ้วเจ้า ดอกงิ้วทางเหนือ ดอกงิ้วแดง มันผสมน้ำเงี้ยว อร่อยที่สุด นี่มีมะเขือเทศ มะเขือส้มเจ้า แล้วก็มีน้ำพริก น้ำเงี้ยว หาซื้อได้ทั่วไปเจ้า ตามกาด ไม่ต้องมาตำสบาย แล้วก็มีกระเทียม เจ้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยเจ้า เจ้า ตั้งน้ำมันมันร้อนละ เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดมันหอม ผัดมันหอม ออกเหลืองน้อยๆแล้วตามด้วยน้ำพริก พริกน้ำเงี้ยว ผัดจนหอมจ้ะอืมใส่หมูลงไป ป้าก็เก็บดีเลย <laughs> ผัดหมูผัดหมูมันสุกได้ตีแล้วก็เราก็ใส่น้ำเลย เจ้า ได้ตีแล้วเจ้า ใส่น้ำลงไปเลย อ้าวรอมันเดือดแล้วก็ใส่มะเขือส้มลงไปใส่ดอกงิ้วลงไปรอมันเดือดสักพักหนึ่ง น้ำเดือดได้ตีแล้วเจ้าใส่ดอกงิ้วลงไปเลย เจ้าใส่มะเขือส้มลงไป ใส่เลือดไก่ลงไป รอมันเดือดมันสุก สุกแล้วเจ้าปิดไฟได้เลยมากินกันได้เลย เจ้า ไปกินกันปิดไฟได้เลย อืม เจ้าตักกินได้เลย ซื้อจิ้นหมูกันลืม มาแม่ป้าแม่อาพี่พี่น้องๆมากินนมเส้นน้ำเงี้ยวด้วยกัน เนี่ยเสร็จแล้วก็กินเลย ยิ้มพอกันล้ำมาล้ำ อืมล้ำเหรอ เหมาะสุดยอด แดงปลึงเนี่ยมาเพชรมาเพชรก็ เจ้า ลำขนาดน้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมเส้นน้ำเงี้ยว ฝากติดตามด้วยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่รับชม ออกคลิปต่อไปข้างหน้าเจ้า